อยากตำซั่วยามดึกจ้ะพี่น้อง ตำซั่วบักแตงใส่ข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกจ้า จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อืมอยากเข้ายามดึกจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ได้ อืม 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 ปลาหมึกจ้ะ แซ่บ อืมป้าทัชกินแซ่บกินนัวกราบสวัสดีพี่น้องยามดึกจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้หิวข้าวข่อยบัด ตำซั่วข้าวปุ้นใส่บักแตงใส่หนวดปลาหมึกจ้ะ โอ้ยลูกก็ได้ มาเด้อจ้ะสุขุสุคนเว้าดังบ่ได้ มันดึกแล้วพี่น้องเขาเจ้าสิได้ยินเสียงข่อย ชาวบ้านชาวคุ้มเนาะจ้ะ อืม ผักก็ได้ อืม คลิปนี้บ่ใช้มือจ้ะ ข่อยแสบมือพี่น้องอะ มือข่อยเป็นแผล มีหมากงูเงี้ยวนำจ้ะหมวกงูเงี้ยวต้ม ลวกผักกาดผักกาดขาว อืม โทษเดี๋ยวข่อยกินมักกินผัก อืม เว้าดังบ่ได้จ้ะคนสิได้ยิน สองทุ่มอะจ้ะอีกสิบนาทีสองทุ่มจ้ะ ว่าสิบ่กินข้าวเลย หิวข้าวจ้ะบัดนี้พี่น้อง อืม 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 กินผักอันนี้ออกผักมันคาคาง อืม อืม เออข้อยมักกินผักพี่น้องเออ แซ่บแซ่บจ้ะ เออสตา คำใหญ่ๆ อ้าปากกว้างๆจ้ะอ๋อ อืม ลูกชายข้อยก็ย่างเลาะสวนสนามอยู่ ผักกาดต้มผักกาดลวก อืม อืมแซ่บเนาะ ไปกินบักพริกกับปลาแดกแซ่บ นอนหลับแต่มื้อแลง อยาก บ่กินก็บ่แล้ว เอ๊ะเอ๊ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลูกชายข่อย ตอนแรกซื้อกงกงเขามาส่งแล้วจ้ะสั่งเอาในเน็ต บัดทีนี้ เอาปะเพิ่นไว้ทางใต้นอนกรงทางใต้อีโตนมัน ก็เลยไปอุ้มมันขึ้นมาคือเก่า เป็นหมาน้อยเนาะ อีโตนเพิ่น ข่อยก็เลยอุ้มขึ้นมาคือเก่าจ้ะ ปลาหมึกจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บมือ ขออนุญาตใช้ช้อนส้อมได้มื้อนี้ <laughs> บ่แม่นขออนุญาตใช้มือจ้ะขออนุญาตใช้ช้อนส้อม อืม หมักมือเหนียว กินกับหยังก็แซ่บ กินกับป่น ป่นปลาทูหั่ง อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม ขี้มูกก็ว่าเพราะขี้มูก อืม อืม หมักงูเงี้ยว อืม ย่างสวนสนามอยู่ลูกชายข่อยกะ กระดาษ อืมเบิ่งมาเบิ่ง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  ออกมา สะถุง จี้จี้ เอ๊ะ ขออนุญาตเก็บกระดาษข้าวหนึ่งด้วยจ้ะ กระดาษเช็ดปากขอตกจ้ะพี่น้อง กินอย่างกระแสบข่อยพี่น้องเออข่อยกินแสบกินนัว ใส่ประกอบน้ำจ้ะ กรอบมันมันหวานนัวๆสมๆ อืม ดูดิ ออกมานะ อืมดูเอาไปทางใต้ผัดอีโตน นะฮะ อืมอืม เนี่ยขอมักตำหมักแตงพี่น้องสดน้ำ หมักหุ่งกับมักหมักแตงกับมัก แซ่บ แซ่บถึงซวงเลยจ้ะ อืม นั่งตำหมักแตง อืม ถึงมากกันแล้วจ้ะพี่น้องสิบ่เห็นน้ำ <laughs> ไฟมันแจ้งโพดพี่น้อง ไฟเรื่องหัวข่อยจ้ะ ปรับแสงโทรศัพท์บ่ค่อยเป็น พี่น้องเอ้ยสีอาหารข่อยก็เลยบ่น่ารับประทานแต่ถ้าสดน่ารับประทานขนาดเลย อืม คือแซ่บขอเบิ่ง รับที่น้อยมุนแหละ โอ้ยเผ็ดสัดใจขนาดพี่น้อง ใส่พริกเจ็ดหน่วยจ้ะ ปกติตำหมกแตงเขาบ่ใส่พริกหลายมันเผ็ดเนาะข้อยอยากกินเผ็ดๆพี่น้อง สว่างสว่างเลยจ้ะ ใส่บักนาวหน่วยหนึ่งบักกอกหน่วยหนึ่ง แล้วก็ บักเขือเทศสี่หน่วย มึงเนี่ย มาละสิบบาท เผ็ดพี่น้อง เผ็ดหูหลุด แนะ ทำมันดื้อ แต่สามีคนมากลับมาแล้ว เราจะไปไปทางใต้ไปพี่น้องเออแล้วแล้วบ่ให้มาคือมันนอนทางเทิง แล้วแพงคงจะแล้วบ่ให้มาคือมาทางเทิง เนี่ย น้ำมูกไหล ไข้ย่อย เอ้ยมาแม่มาแม่ เดี๋ยว เฮ้เฮ้เฮ้ อืม แบบลอง ตำบักแตงเลยสุดตามแซ่บ อยู่เมืองนอกกินตำบักแตงนะมันมีขายแล้วมันถูกนะ บักฮุงมันแพง เครื่องยังกิน เช้าแม่เช้าแม่ เบิดเลยพี่น้อง อีแตกคักๆข่อยมาแรง บ่เหลือ มีบักกอกหวานนัวส้มหวานหวานนะจ๊ะแซ่บ อะไรลูก ลูกชายข่อยเบิ่งข่อยพี่น้อง อืมแซ่บเนี่ย อืม แซ่บหน่อย มีแฮง โอ้ยแซ่บพี่น้อง ลำลาพาจากพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับติดตาม เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับประทัดช่วยแนะนำทำคลิปทำวิดีโอตัดต่อเฮ็ดให้สีมันงามได้อพี่น้องเด้อข่อยเฮ็ดบ่เป็นจ้ะช่วยแนะนำประทัดได้จ้ะ มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะที่รับติดตามรับชมจ้ะ เป็นบุญเป็นคุณนะพี่น้องได้มาพบมาเจอกันนะเฮาเนาะอืมมื้ออื่นมื้อหน้าสิกินหยังให้แซ่บๆนัวๆให้เบิ่งรอรอติดตามรับชมกันเด้อมื้อนี้ขอลำลาพาจากกราบสวัสดีจ้า